ໂອ້ສາວສາລະວັນ ເຈົ້ານັ້ນງາມແທ້ນໍ ໂຕອ້າຍຄົນນີ້ຢາກຈະເຂົ້າໄປທັກທາຍ ໂອ້ແມ່ນ້ອງສາມໄວ ເຈົ້າມີແຟນແລ້ວບໍ່ ຖ້າຫາກຍັງ
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ เอฟ ซี ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี คนน่ารักของเมย์แนะนำมาค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์มากๆเลยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ นั่นก็คือเพลงสาวสาละวันค่ะ ก็ร้องโดยน้อง S'sin นะคะ featuring กับน้องนอย N O Y ค่ะ ไม่รู้ว่าเมย์พูดชื่อผิดหรือถูกนะคะ ถ้าผิดเมย์ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ เพลงนี้นะคะก็เพิ่งปล่อยมาเลยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องนะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของน้อง แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่เขาปล่อยคลิปนะคะ ก็จะเป็นช่อง S'sin Music ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ present โอ้โห สาวสาละวัน โอ้โห มองตามเลยหนุ่มๆ อืม อุ้ยน่ารักมากๆค่ะ จัดฟันด้วยเนาะ
ໂອ້ສາວສາລະວັນ ເຈົ້ານັ້ນງາມແທ້ນໍ ໂຕອ້າຍຄົນນີ້ຢາກຈະເຂົ້າໄປທັກທາຍ ໂອ້ແມ່ນ້ອງສາມໄວ ເຈົ້າມີແຟນແລ້ວບໍ່ ຖ້າຫາກຍັງບໍ່ມີ ອ້າຍຂໍເບີຕິດຕໍ່ ໂອ້ສາວສາລະວັນ ເຈົ້າຕາແພງກະດອ ໜ້າຕາຈັ່ງອ້າຍລະພໍຊິມີສິດບໍ່ ໜ້າຕາຍບໍ່ໄດ້ດີ ນ້ອງຄົນດີເຈົ້າເລີຍບໍ່ສົນ ອ້າຍກໍເລີຍຕ້ອງຍອມຈຳນົນ yeah.
น่ารักมากๆเลยนะคะ สาวลาวของเราเนาะหนุ่มๆหลงรักเลยค่ะ
ໂອ
น้องเขาเสียงเพราะมากๆเลยนะคะ
້ ສາ ວເອີຍ
น้อย N O Y
น้อย N O Y โตอ้ายยังบ่มีไผอยากให้น้องมาเคียงข้างกาย มูลมังของอ้ายสิบ่หลายอ้ายก็พร้อมที่จะเปย์หน้าตาของอ้ายนั้นก็บ่โอเค นิสัยของอ้ายนั้นก็บ่โลเลสาวสาละวันเจ้ามางามเถอะน้ออ้ายคนนี้อยากเข้าไปขอถามพ่อกับแม่เจ้าเพิ่นสิว่าจังใดพ่อแม่อ้ายอยากได้น้องมาเป็นลูกไผ
อยากได้ไปเป็นลูกสะใภ้เนาะ
ก็บ่โอเคนิสัยของอ้ายนั้นก็บ่โลเลสาวสาละวันเจ้าว่างามเถอะน้อ
อืมหนุ่มๆนะคะ แฮปปี้เลยเนาะ หลงรักสาวสาละวันค่ะ
โอ้สาวสาละวันเจ้านั้นงามแท้นอโตอ้ายคนนี้อยากจะเข้าไปทักทายโอ้แม่น้องซ้ำไว้เจ้ามีแฟนแล้วบ่หากเจ้ายังบ่มีอ้ายขอเบอร์ติดต่อโอ้สาวสาละวันเจ้าตะแพงกาดอหน้าตาจังอ้ายละพอสิมีสิทธิ์บ่ สาวสาละวันเจ้าตะแพงแท้นอโตอ้ายคนนี้พอสิมีสิทธิ์บ่
ตัวไอ้คนนี้จะมีสิทธิ์บอค่ะ นี่ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงสาวสาละวันค่ะเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะบอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะมากๆเลยค่ะนักร้องของเรานะคะเสียงดีมีคุณภาพจริงๆเลยค่ะแต่ละคนนะคะเขาสื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะทั้งร้องทั้งแรปผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยค่ะเขาก็มากันเป็นก๊วนเด็กบอยแบนด์เลยนะคะแล้วก็สาวนางเอก เอ็ม วี ของเรานะคะน่ารักมากๆเลยค่ะโอ้โหใส่เหล็กดัดฟันด้วยนะคะเป็นตาฮักเป็นตาแพงค่ะนะคะวันนี้นะคะก็บรรยากาศการถ่ายทำก็สดใสอากาศดีมากๆเลยค่ะเขาก็ได้หลงรักสาวสาละวันนะคะสาวสาละวันเนี่ยเจ้าช่างงามจังตาแพงตาฮักเหลือเกินค่ะไม่รู้ว่าเจ้าเนี่ยมีแฟนแล้วหรือยังถ้ายังไม่มีเนี่ยก็อยากจะเข้าไปทักอยากจะเข้าไปติดต่อด้วยนะก็หลงรักเจ้าอ่ะจะทำยังไงอ่ะถึงอ้ายจะไม่หล่อนะแต่ว่าอ้ายเนี่ยไม่เคยโลเลนะแล้วก็อยากไปหาพ่อแม่เจ้าอ่ะเพราะว่าพ่อแม่อ้ายเนี่ยอยากได้เจ้ามาเป็นลูกสะใภ้นะถึงอ้ายจะไม่หล่อไม่รวยนะแต่ว่าอ้ายก็ไม่ได้โลเลอะไรเนาะแบบนี้อ้ายจะมีสิทธิ์ไหมเนาะเพลงนี้นะคะน่ารักตะมูตะมีมากๆเลยค่ะไปหลงรักสาวเนาะสาวสาละวันเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็ เพลงนี้นะคะเขาก็จะเป็นดนตรีสนุกสนานฟังเพลินๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คนไทยเราเนี่ยก็หันมาฟังเพลงของลาวมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเพลงของเราเขาจะฟังสบายๆฟังเพลินๆ แล้วก็เมย์ก็ขอให้เพลงของเรานะคะ โด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะ เพลงนี้นะคะก็เพิ่งปล่อยมาเลยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้อง แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปของเมย์นะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง S'sin Music ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของเมย์มากๆเลยค่ะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction นะคะ แล้วก็เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ เมย์พูดอะไรผิดไป เมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ เพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้นะคะ เมย์ก็จะทยอย reaction ให้ค่ะ วันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะคะ bye bye โชคด
โอ้สาวสาละวันเจ้านั้นงามแท้นอโตอ้ายคนนี้อยากจะเข้าไปทักทาย
ี
โอ้แม่น้องสามไว้เจ้ามีแฟนแล้วบ่ถ้าหากยังบ่มีอ้ายขอเบอร์ติดต่อ